สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
ฝนตกนะคะวันนี้นะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ใส่หัวใจให้ด้วยนะคะ รับชมคลิปนะอย่างน้อยสี่สิบห้านาทีนะคะ
สาวเกาหลีนะอีกหน่อยจะเป็นสาวเกาหลี
มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
อีกหน่อยก็จะเป็นสาวเกาหลีแล้วนะคะเปรี้ยว
อะไรอ่ะ
ดูหนังเกาหลีเยอะ
ขอบคุณค่ะ
สาวเกาหลี
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปาเชนาชาแนลนะคะตุ้มโฮมยกเช้ากับสวนะคะ
ตามันสุก ตามันสุกก็เอาเลยละ
ปลาบงอร่อย มันอยู่ในตู้เย็นนะ
วันนี้ช่างดำไม่เห็นเนาะแปลกต้องใส่ช่างดำ
แม่อากาศแบบนี้แกออกมาแกก็ทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
ฝนตก
เมื่อย เจ็บขาเมื่อวาน ก็หมูปิ้งน้องหมิวนะกินไม่ทันแม่จะกินให้เอง
เผ็ดได้ใจ
เห็นได้ใจใช่ไหม
อะไร
ปลาร้าอยู่นะ
มีแล้วก็ต้องตำแจ่ว
อะไรปุ๊ ฮะ เจ็บหลังเหรอ
เจ็บหลังดึงไม่ใช่ท้อง ทำแบบเนี้ย มันก็เจ็บย่อลง
แป๊บๆจะถึงหน้าหนาวแล้วเนาะ
ใช่
ไวอะปีปี
มา
งานบวงสรวงเสร็จปุ๊บก็คือหนาว วันนี้จะมีหนังฉายให้ดูหรือเปล่าปีนี้
หนูชอบกินแบบผงๆหนูไม่ชอบกินแบบนี้
อืมเวลาเป็นกินโรยๆเลย
น้ำพริกผงๆอ่ะ
ตำแจ่วโขก
แบบนี้ไม่ไม่ชอบพ่อหนูไม่ชอบ
ถ้าไม่มีแจ่วโขกมันก็แบบมันเหมือนมันขาดอะไรอันหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
เหมือนน้ำแบบนี้
เจียวก็ทอด ทอดปลานะคะข้าวเหนียวเราก็มีเลยปุ๊
อืม
ข้าวเหนียวย่านึ่งอยู่ได้นี่เต็มติบนี่
กินข้าวเจ้า
กินข้าว
ข้าวเหนียวแบบนี้
ข้าวเจ้าบอกเอาไว้ให้ลูกชายบอก
อืมเอาไว้ให้ลูกชายรถ
เอาไว้ให้ลูกชายเกียวซาติ
ไว้ให้ลูกชายจ้ารถ
อืมลูกชายก็กินข้าวเจ้ามีแล้ว ตามหาแต่ข้าวเหนียว
เมื่อคืนเขาไปนั่งกินข้าวตรงนี้มีคนไลฟ์สดไหมไปดูไหม
ไม่มีไม่มี ดูเขา
เขาสิไปเอาเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่นะปุ๊เพื่อนเธอนะวะ แม่บอกว่าไปกินข้าวเด้อลูกเด้อบอกกูออกไปออกเดทเพิ่นว่า
พ่อบอกเอาจักโต
โอ้ย
เดี๋ยวเขาไปกินหมูกระทะกัน
เออพอแล้วก็ได้
ไปป่ะ
ไม่ได้ไปกิน เขาไม่ได้ไปกินหมูกระทะ
เขาสิพากันออกเดทเพิ่นว่าสาวที่ไหนเลี้ยงกันถามว่า
ไข่ต้มวันนี้นะ
ก็เห็นว่า
ดิบดิ
พี่โกบอกว่า
ว้าวหยอก
ว่าอัน
ว้าวหยอกอัน
สาวสาวไหนเลี้ยงสาวลุงพลนี่แหละเพิ่นว่า
สติกเกอร์ จะถ้าได้สติกเกอร์น้องหมิวจะได้กินหมูกระทะ
อืม
แต่ว่าหัน เพิ่นว่าป้าสัญญาไว้ ว่าอัน สิงเสือมันมองหน้าอยู่ร้านโชกวยสุดเราอย่างวะ อย่าง
โชกุน
บ่แม่นอัน
โชห่วย
ร้านร้านของชำมันนะเขาเอิ้นว่า
โชห่วย
เออโชห่วยเพิ่นว่า เพิ่นว่าเอาแบบนี้ล่ะ ว่ากับภาษากระเพิ่น
แต่ลุงเราว่าเออขอบคุณครับลุงว่าไว้ นั่นละ ลุงเห็นเรากินข้าวแล้วก็สาธุเด้อแม่โคอยู่ ลำโลยเราก็ระเบาะตลอดนะ เราบอกขอบคุณครับตลอด
อุ้ยกระทะ
ไฟไหม้กระทะ สาวเกาหลีทอดค่ะ ทอดปลา สาวเกาหลีทอดปลาเกือบไหม้กระทะ
ต้อง ไฟแห้งมันก็ไหม้
เนี่ย ป่าบ่
ได้แล้วนะคะ
ไม่
ข้าวเลยเหรอ ตำป่นแห้ง
อืม
แซ่บอยู่บ่เปรี้ยว
ผม
<laughs> ไปแห้งเลย
เป็นนั่นเลย มันไหม้โพดบ่
ทอดใหม่อยู่บ่
ไหม้ ฮะ
ทอดทะเลนะเขาทอดใหม่ว่าเขามูจากว่ามันสุกไปทำเลย
มาแล้ว
มาแล้วพลขับ
พอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันขมอ่ะ
ผมอยู่บ่เปรี้ยว
ขมขม
ผมอยู่อ่ะ ไฟมันแห้งโพด
พอดีมากินข้าว
ขนาดตัวค่อยทอดบางๆมันก็
กรอบกรุบๆเลย
เอาไปจับ
อืมเอาไปตำป่น ตำแจ่วผง
หนูรายงานแล้วยังพี่ปุ๊
รายงานว่า
เมื่อกี้ออกจากนี่ไปใช่ไหม รับหมิวเสร็จแล้วก็ไปรับ นาเดีย
อืม
หมิวนึกขึ้นได้ ลืมของไว้ที่บ้าน
เออนี่ไม่น่าเราไปทางบ้านม่วง
กลับมาเอาของอีก
ย่านึกว่าเอ้าป้าทำไมไปทางนั้น
กลับไปแต่เวลามันทันอยู่
มา ไม่เขาไม่รายงานหรอกค่ะเรื่องแบบนี้เพราะเขารู้
ผมผมบอกแล้วบอกโทรบอกแม่ไหมไม่ต้องบอกหรอกหนูมีกุญแจ
นั่นแหละ
<laughs> กลัวแม่บ่น ถือไหม
มา
เออ รถเปรี้ยวเอาไปไว้หรือยัง
ยังเลยค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวหนูจะชวนพี่
เอาให้ย่าเนี่ย
อ๋อเอาเอาเอาไปซ่อมอยู่เหรอ
โกไปดู หนูว่าจะชวนพี่โกไปดูอยู่
ที่ไหนครับ
ภูสะคาม
ใกล้
บ้านภูสะคาม
ใกล้ๆนี่เหรอ
สี่แยกกุดเรือคำแล้วก็ตรงไปค่ะตรงไปเรื่อยๆแป๊บเดียวก็ถึง
สีสี
เดี๋ยวรอเขาโทรมาก่อน
มามากินข้าว
ครับ
มากินข้าว
เขาบอกว่าวันนี้เสร็จสี่ห้าวันนะ
ลูกชายค่อยเด็ก
ทักแล้วไม่ได้นอนด้วยกันเนาะ
ตั้งแต่ นึกว่านอนด้วยกัน
นุมากวนปลุกแล้วตื่นแล้วตัว
อะไรนะฮะ
นุ
นึกว่าเพื่อนปลุกเพื่อน
นุมาปลุกแล้วตัว
ปลุกเมื่อไหร่ ใครมา
นี่มายังไม่ได้กลับเลยนุน่ะ
มาไหน
กลับแล้วกลับแล้ว
มานี่กลับแล้วบอก
อ่ากลับแล้ว
เอาออกไปตอนไหน
กลับไปแล้ว
อ๋อย่านั่งนี่เหรอ
ไปหมดแล้วเนี่ย
อะไรนะย่านั่งไหน
นั่งไหนก็นั่งเถอะ
ย่ากินข้าวข้าวข้าวนี่
เมื่อเช้าไม่โทรตามจะไปรับที่บ้านเหรอ
อืมทีทีแรกว่าจะ
โอ้ จะไปรับที่บ้าน
ฝนตกมาได้หรือเปล่าเนาะ
ก็เลยว่าจะไปรับไม่เห็นโทร
อืม
ออกมาว่าเดี๋ยว
แม่วันนี้ออกแต่เช้ามากเกินไป
น้ำมนต์โทรปลุกผมอีกทีหนึ่ง
เหรอ
น้ำมนต์บอกพี่จิโกะไปส่งใช่ไหมครับ ไปไปกันผม ผมกับพี่เสร็จแล้ว
เช้าเหรอเจ็ดโมง เจ็ดโมงปกติ เจ็ดโมงยี่สิบ ใช่ไหม
แล้วปลุกเด็กน้อยอยู่ปะเป
เนาะเจ็ดโมง
ฮะ
แล้วได้ปลุกเด็กน้อยอยู่
ยี่สิบเนาะ
ไม่ได้ปลุกมาเขาพาเดี๋ยวขึ้นรถ
เออ
เวลาปกติ
ทุกครั้งอะเออ
ค่อยมาเห็นที่โกจอดรถอยู่นี่ตั้งนาน
ลุงโทรไปบอกค่อยว่าให้ลงมาปลุกเด็ก อ่าให้จิโกไปส่งลุงว่าน่ะแต่ว่าค่อยปลุกแล้วล่ะให้ลงเบิ่งเด็กน้อยแน่อย่าเขาไม่ตื่น ลงมาพอแล้วเขาขึ้นรถเรียบร้อยเลย เขาเรียบร้อยหมดแล้วลุง
มากินข้าว
โอ้ยมีอะไรกินอ่ะ
มา
วันนี้เรา วันนี้เราหยุดงานนี่
พักผ่อนพักผ่อน พักผ่อนพักผ่อน
ไม่ไม่ขอสักคลิปก่อนแล้วก็เข้าไปนอนนะ คลิปเดียว
วันนี้ลุงบอกให้
ได้ได้
เราทีมงานพักผ่อน
วันนี้คลิปเดียวแน่นอน
เราหยุดงาน
ไหนล่ะคะ
คลิปเดียวแน่นอนเพราะเราจะ
โอ้โห
ขาค่ะ
นอน
ทำไม
นี่แหละ
ขา
กับข้าวทางนี้เขาน่ากินจังเลย
ไม่เป็นไร ไปค่ะ
ต้องจะโก
คนหล่อบางค่ะ
สวยเหรอ
คนหล่อบางกล้องค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอายาชี
นี่เด่นนี่
อันนี้การทอดเหรอเออมันต้องไฟ
ยาชี
ทำไมไม่เหมือนกันกันทางเดียวกัน
แล้วของเปรี้ยวมากิน มา
อันนี้ไก่ทอด
ทำไมไม่เหมือนกัน
ตัวกรอบกับประกอบอ่ะ
มันไม่
อืม ทำไมย่าไม่ชอบกินข้าวเหนียวอ่ะ
เอาแล้วเนี่ย อยากเป็นคนไทย
ฮะ
อยู่กับป้าไทยบ้าน
ด่าเผยแล้วอยากเป็นคนไทย
คนไทยต้องไปผสมปูนเหมือนเมื่อวานนะ
เดี๋ยวนี้ย่าก็ติดกินข้าวเจ้าแล้ว
อืม
อยู่กับป้าไทยบ้าน
โอ้โห
เขาลดน้ำหนัก
กรอบมาก
มาเขาบอกว่า
ข้าวเหนียวมันเป็นน้ำตาลเยอะ
มันเป็นน้ำตาลเยอะ
ข้าวเจ้ามันไม่มีน้ำตาลเยอะ
เพราะข้าวเจ้าน้ำตาลนะก็เลยกินข้าวเจ้า
แต่ว่า ข้าวเจ้ามันไม่อิ่มข้าวเหนียวมันอิ่มเลย
อืม
อิ่มนาน
อยู่ญี่ปุ่นกินข้าวอะไรนะเสือ
ข้าวเนี่ยข้าวข้าวสวย
ข้าวสวยป่ะ
มันมันมีข้าวเหนียวไหมคะ
อืม
มี แต่มันไม่เหมือนข้าวบ้านเรานะ
มันเป็นยังไงมันเป็นข้าวเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็ก
อืมเม็ดเม็ดเม็ดใหญ่
ไปญี่ปุ่น
ไปบ้านไทยแล้วหนูกินหมดเนี่ย
อืม
บอก
หมอ
นี่นะ
ดูตัวดิ เม็ดนิดเดียว เป็นกูมาไม่รู้ เพราะว่าวันนี้เราจะมีแค่คลิปเดียวนะฮะ
จริงเหรอ จะไม่
สิบสองก็นวดไปส่งเด็กไปรับเด็กใช่ไหม
วันพักผ่อนก็คือแบบพักผ่อนจริงๆเลย
พักผ่อนเลยเหรอ
ครับ
ไม่ได้ส่งเด็กเลยเหรอไปส่งเด็ก
ไปส่งแล้วไปรับ
ไม่ไม่ได้ส่งเด็กเลยเหรอ ไม่ได้ถ่ายเด็กเลยเหรอ
ไม่ถ่ายถ่ายนิดเดียวถ่ายตอนน้ำมนต์เดินมา
แล้วสองคนเอาไว้ทำไมยำให้เละเลย
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปนี้เสร็จเราก็จะไปช้อปปิ้งนะพี่เนาะ
อืม
อ้าว
ไปไหนอ่ะ
ไปช้อปปิ้งที่ไหน
อืมไปซื้อของซื้ออะไร
บ้า
นะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะ
อืมมอไซค์ใบเงินใบทองเราแล้ว
อ๋อ
ไปไหมไปไปไหมป้าที่บ้าน
ดีอยู่มีหลังคาอยู่
ไม่เอาไว้เปียก
ฮะ
ไปช้อปปิ้งกับใบเงินใบทอง
หัวสั่นหัวค้อนเลย
รถกันทุกวันนะครับป้า
ก็นั่งข้างหลังแล้วถุงขยะควบไว้ไง
เออใช่เขาเหมือนวันนั้นเหมือนที่โกตามมาแหละ
สนุกนะตรงนั้นอ่ะ
อ่า
รถปริศนาขับตาม
ดูตลกดี
อืม ไปดูคลิปตลกนะ
อืม โอ๊ยโอ๊ย
ดึกไหมเมื่อคืน
อืมเนี่ย มานั่งกินข้าวเนี่ย
พรุ่งนี้ก็
อ่า
ไลฟ์บอกบุญพรุ่งนี้
อ๋อทำงานเหรอ
ทำงานเมื่อคืนดึกไหม
เพราะพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะพรุ่งนี้ไลฟ์บอกบุญ
อืม
ก็ยี่สิบแปดเราก็เดินทาง
ทำเผื่อเสร็จลุงลุงปั่นเสร็จดึกไหม
ไม่ดึกครับผม
ไม่ดึกไม่ดึกเนี่ยเมื่อคืน
แม่บอก
จ้า
ว่าย่ากับป้าที่บ้านขึ้นไปก่อน
น่าแป๊บเดียวย่าไปแป๊บเดียว
บ่ เพราะว่าลูกชายค่อยบอกว่าจะออกเดทบะสัน ใครสาวที่ไหนเลี้ยงสาวลุงพลนี่แหละฉันว่า
เออลุงช่างเลี้ยงลุงช่างเลี้ยง
ก่อนจะไปแวะมาตรงนี้ปุ๊บ
เออ
ข้าวเต็มนี่เลยก็เลยไม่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 ไปกิน ออกไปออกไปนั่งดื่มนิดหน่อยแล้วก็กลับมากินข้าว
บ่ อ๋อ
ใครซื้อมาเมื่อวาน
อ่ะเราไม่กินข้าวเขาน่ะ
ป้าให้เปรี้ยวไปซื้อ
อ๋อ
ผมกินมาจากบ้านแล้ว
โอ้กินมาแต่บ้านแล้วแล้วตอนนี้
ซื้อไปให้
โอ้
แล้วก็ลาบหมูให้ลุง
มาเมื่อไหร่อ่ะ
เอามา เมื่อกี้นี้แบะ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 กับพ่อเลย
อ๋อ
ไม่ไปเลย
เมื่อไหร่จะไปพี่
ว่าจะไปบานอน
อ๋อ
อ๋อไปอันนั้นนะบ่
ไปยัง
สอนฟันนะบ่
ครับแต่แต่ว่าผมไป
ไปยัง
ไปไปผู้เดียวดีกว่าเพราะมันมันจะคืดไปน้ำเพื่อกัน
โอ้
โอ้ยมันเจ็ดแปดโมงอะไรดำก็มีไปตั้งแต่หกโมง
มืออื่นมืออื่นพุ่น
อ๋อยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เมื่ออื่นพู
มันมีแหมนมันเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะก็พอเขาแล้วโอ๊ยไปรถ
บ่
อ๋อแบะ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 
เขาก็เขาก็หยางมานี่เลย
เมื่อเช้านะบ่
ก็ว่างว่าเมื่อกี้นี่ละ
อีหยังแบะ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 
เถียงกันเถียงกัน
อ๋อ
บางทีก็เป็นคำเป็นถูกไอ้ละถูกดำนะ
เออ
ดำพูดถูกนะลุง ก็ไปฟังแล้ว
แต่ว่าจะตื่นเที่ยงตื่นไม่ได้เลย
โอ้
ไม่เกินสองโมง
ผมอะกะจะตื่นเที่ยงเลยวันนี้
บอกลุงว่าตื่นสองโมงลุงบอกว่าตื่นเที่ยงเลย
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
แกว่างี้
โอ้ตื่น
ก็เลยบอกเออ
ค่ะ
เที่ยง